สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อ้อรัตนานะคะ วันนี้นะคะ ต้นอ้อมาอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ไหนเอ่ยหลังบ้านต้นอ้อเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ต้นอ้อจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศหลังบ้าน แต่วันนี้ตามหาคุณพ่อ เห็นคุณพ่อเข้ามา รู้สึกว่าจะเข้ามาเอาหน่อไม้นะ เดี๋ยวต้นอ้อจะพาทุกคนไปดูนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปตามหาคุณพ่อของต้นอ้อกันค่ะ นี่คือบรรยากาศหลังบ้านนะคะ อันนี้น้ำแห้งขอดเลยในสระนะคะ เพราะว่าตอน อ้าวนั่นไงเจอคุณพ่อแล้วพ่อใหญ่
ปาล์มปาล์ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือพ่ออุไรซึมรำนะคะ พ่อของต้นอ้อเองนะคะ พ่อสิมาเอาหน่อใหม่บ่
มีหยังน้อมือ มาสิมาเบิ่งหน่อไม้นี่แหล้วว่าพอได้แกงแรงมันมียาหนองยานั่ง มาเบิ่งปาล์มนะมันเป็นหน่วยย่างปาล์ม
โอ้อันนี้เป็นปาล์มที่ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ
ปาล์มนะครับ ปาล์มตัวนี้เยอะแยะมาก
ปาล์มนะคะ
ไม่รู้จะเอายังไงนี่หน่อไม้นี่
เอายังอ่ะพ่อเอาหน่อไม้
เอาหน่อไม้สิเอาจังไดน้อบ่เคยเอาหน่อไม้
เอาจังใดบัด <laughs> โอ้จะเป็นเพิ่นเว้าคือ
ไปช่องมังกร
ตายางค่อยๆเด้อมันสิเมิน ไปทุกคนตามคุณพ่อไปเลยค่ะคุณพ่อจะพาไปเอาหน่อไม้นะไปสับหน่อไม้นะ อันนี้หน่อไม้หลังบ้านนี่เอง
ช้างมน ช้างมนนี่เป็นหน่อไม้ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นยาวต้นตันเฮ็ดไม้เศรษฐกิจขายต่างประเทศได้นี่ช้างมน
ไผ่สร้างมน
ช้างมน
โอ้ไผ่สร้างมนอันนี้อยู่หลังบ้านเองนะคะทุกคน
แต่เสียมนี่คงไม่ได้ใช้ประโยชน์เด้อนี่
เอาตาขวานว่ายังสัน
คอนคุเอามาคอนคุ
<laughs>
แต่เรามีอาวุธพิเศษ
อาวุธพิเศษคืออะไรคะ
คอยดูก็แล้วกัน อาวุ
คอยดูก็แล้วกัน
ธพิเศษไม่ต้องใช้เสียม
เอาหน่อไม้โดยไม่ใช้เสียม
ไม่ต้องใช้
โอ้ทุกคน
ดูหน่อช้างมนนี่
มาดูตาคุณตาจะเอายังไง
หน่องามๆ หน่องามๆ
อุ้ยขออนุญาตขออนุญาต
มันที่งามๆเลย
ปาดสมงามเทลา เห็ดจุกุอยู่อันนี้เป็นหน่อไม้ที่อยู่หลังบ้านต้นอ้อเองนะคะ
เคยเห็นมอเตอร์ไซค์เบิดน้ำมันบ่
มอเตอร์ไซค์เบิดน้ำมัน
คันหนึ่งเบิดคันหนึ่งบ่เบิด
เบิดน้ำมัน
บ่ต้องเติม
เอาให้จังไดพ่อ
มอเตอร์ไซค์ คันหนึ่งกระถีบที่ล่ะ มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อถีบ
<laughs> ตาจะถีบหน่อไม้เหรอ
ตอนนี้จะถีบให้ดู
โอ้ย
ตอนนี้จะถีบให้ดู
เว้าไปเลย โอ้โห
ไม่ใช่โมโหนะ
<laughs>
มันเป็นหลักสูตร
หลักสูตร
เรียกว่าเสียม
เอา
เพราะมันจะขาดตรงที่อ่อน ตรงที่อ่อนที่สุด ถ้าเราสับเราอาจจะได้ที่แก่ๆแต่ถ้าเราถีบเนี่ยมันจะได้ที่พอดี
อืม อ๋อ
แล้วก็ขาดสวยด้วยดินจากเสียมก็จะไม่ไปโดนมัน
อ๋อ <laughs>
ตอนนี้ถีบโซ อีกครั้งที่สอง
เดี๋ยว
ครั้งที่สอง เราถีบหาก่อนว่าตรงไหนมันจะพอได้
อ่า เออ <laughs> ถีบหน่อไม้ อันนี้เป็นสูตรของคุณพ่ออุไรนะคะ พ่อของต้นอ้อเองนะทุกคน
ตอนนี้น่าจะอิ่มแล้วนี่
ฮะ
สองหน่อน่าจะไม่หมด
เอ้าแล้วที่เหลือล่ะพ่อ
แล้วเอาอีกหน่อไปฝากพี่น้อง
ไปฝากพี่น้อง <laughs> ไปฝากญาติ <laughs> ไปฝากญาติพี่น้อง
ไปฝากพญาติ
เอ้า one two three เอาคุณพ่อไปยันทางพุ่น
นี่ไม่ถูกที่
<laughs> ยันผิดทาง
ตอนนี้จะ
เอาใหม่ เออ <laughs> โอ้โหทุกคนนี่คือเทคนิคใหม่ในการเอาหน่อไม้นะคะ การสับหน่อไม้นะพูดผิด การ
นี่
หักหน่อ
เราเก็บหน่อไม้โดยไม่มีสารเคมี
อันนี้ใส่
ไม่มีดิน
ไอหน่อไม้นี่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหมคะพ่อ
ไม่ได้ใส่ เพราะว่าสูตรของเรานี่อาศัย ความชุ่มชื้นของ สวนปาล์มต้
อื ม
นไม้ต่างๆแล้วก็
ค่ะ
สระน้ำความหน่อไม้มันรอบสระนี่มันเยอะ มันก็ดูดน้ำเยอะน้ำก็แห้งไปเหลือแต่ปลา
ค่ะ
น้ำใกล้จะหมดเดี๋ยวฝนก็มา
อ๋อ
อันนี้ก็ต้นข้าวเม่าใหญ่
อ๋ออันนี้น้ำมันแห้งขอดแล้วแต่ไม่มีปลาเพราะเอาปลาออกแล้ว
อันนี้ต้นเม่าใหญ่
อุ้ยบักเมาบักเมาหลังบ้าน
ยังไม่เป็นหน่วย มะเม่าใหญ่ยังไม่เป็นหน่วย
มะเมา <laughs> คนไทยเรียกอะไรคะพ่อ
เราไปทำน้ำปลานะ มะเม่า
มะเมา <laughs>
ลูกเม่า
ลูกเมา
ไปเห็นน้ำปานะถวายหลวงปู่ย่ำเขาพรรษา
อ๋อ
หลวงปู่อยู่ที่วัด
เฮ้ยบักเมาอุ้ยสิได้กินตำบักเมาอยู่เด้นี่
ระวังยูทูบเบอร์มูลมือลงสาเด้อ
<laughs>
อันนี้ต้นต้อง ต้องนะครับต้นต้อง
กิ่งคุรุ
ต้นต้องอำเภอบ้านตองนั่น
ต้นต้องเดี๋ยวไปดูต้นต้องไปดูต้นต้อง
ยังไม่เป็นหน่วย
อันนี้หน่อไม้เราก็คงพอแล้วค่ะคุณพ่อบอกว่า
ระวังยูทูบเบอร์ล่มเด้อ
อุ้ยยังเหลืออยู่เยอะเลยเดี๋ยวค่อยมาเอาวันหลัง ค่อยมาสับวันหลังนะคะ
ใส่เกียร์ไหม ใส่เกียร์ถีบ
อุ้ยอันนี้มันโตแล้วพ่อนี่ มันยาวใหญ่แล้วนี่
ตัวนี้บ่
เออสิให้มันพ่อใช้มันเป็นล่ำบ่
ตัวนี้ก็ เดี๋ยวมันเดือน 10แล้วค่อยๆจงลำ
เอา <laughs> เดตีนกันไป
เดือน 10ค่อยจงลำ
อ๋อเดือน10ค่อยปล่อยให้มันขึ้นลำใช่ไหมคะ โอ
ตอนนี้ มันเห้ลือกินแล้วก็แจกพี่แจกน้อง
แจกพี่แจกน้อง <laughs>
ขอบคุณนะที่ติดตามชม
เอาชิไปละพ่อนะ <laughs> ทำไม
เราลืมเสียม
เสียมกะลืม เอา
ว่าจะมันยันเขา YouTube แล้วลืม
ขอบคุณ FC จากช่องอ้อรัตนาหน่อยต้นอ้อรัตนาค่ะช่องต้นอ้อรัตนาลูกสาวพ่ออุไรนี่แหละ
โชคดีเด้อพี่น้อง ไปสิเมื่อบ้านก่อนบัดนี้
<laughs> พ่อให้พรกับ FC ช่องต้นอ้อหน่อย
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคน
โอ้
โชคดี
<laughs> พ่อจะเอารางวัลที่ไหน
เหมือนกัน
<laughs>
เปลี่ยนกัน
โอ้ย ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูอันนี้กันดีกว่าไปดูหมากตองกันนะคะทุกคนนี่ต้นต้องต้นกระท้อนนะคะเขาเรียกว่าต้นกระท้อน โอ้โหมันเหลือเยอะอยู่นะหน่อไม้นี่เดี๋ยวต้องให้ ดู ยังเหลือเยอะอยู่นะคะทุกคนนี่หลังบ้านต้นอ้อเองนะ หลังบ้านต้นอ้อเองค่ะ ต้นอ้อเป็นสาวอุบลคนโก้สาวอุบลคนโก้สุริโยบันคามีแต่โกไปหน้าเงินใส่ผัดแห้งลาย <laughs> อันนี้ต้นต้องหรือว่าต้นกระท้อนนะคะ นี่หลังบ้านต้นอ้อนะ คุณพ่อปลูกไผ่ไว้ทานนะคะเป็นไผ่ อันนี้เป็นลำก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะลำจะตรง ไผ่ตรง หรือเปล่านะพ่อว่าพูดว่าไผ่ตรงไหมคะทุกคนต้นคลิป <laughs> ต้นอ้อลืม นี่หน่อสวยๆเลยหน่อสวยๆเลยหน่อไม้นี่หน่อนี้สวยมาก สวยอะนะ เนื้อเยอะหวานด้วยนะทุกคนหวานอร่อยอะ นี่ข้างหลังเป็นสวนปาล์ม ตรงนี้เป็นสวนปาล์มนะคะ นี่เป็นสวนปาล์มหลังบ้านต้นอ้อเองนะคะ ไปดีกว่าตามคุณพ่อกลับไปแล้วนะคะทุกคนขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่กรุณาเข้ามากดไลค์กด Subscribe นะคะช่องของต้นอ้อรัตนาดาเหลานะหรือว่าพิมพ์คำว่าอ้อรัตนานะคะขอบพระคุณมากๆค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายโอ้โหแสงเข้า แสงเข้า โอเคค่ะไปแล้วจ้า